My own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้เราอยู่ในช่อง Sun 2 X TV นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Free Fire เหม็นปาก <laughs> ก็มีน้องคนหนึ่งครับ ขอให้ผมเล่น Free Fire ผมก็เลยแบบกลับมาเล่นให้นะครับ ก็ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่น Free Fire อีกก็ ขอคลิปนี้ขอ10ไลค์แล้วก็บวก1มานะครับ ผมจะกลับ มาเล่นอีกครั้ง แล้วก็ ทุกคนครับช่วงนี้ผมไม่สบายนะครับ ผมก็อาจจะลงคลิปช้ากว่านะครับ ถ้าวันอาทิตย์ผมไม่ได้ลงนะครับ ผมอาจจะลงวันจันทร์หรือว่าอังคารนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่สบายครับ ไม่ใช่แบบ เป็นไข้อะไรพวกนั้นนะครับ ผมแค่ปวดหัว ตัวร้อนแล้วคอร้อน ตัวผมร้อนหมดเลยอะ คือแบบมึนหัวอะนี่ผมอุตส่าห์แบบ มาทำคลิปให้คุณผู้ชมเลยนะครับเนี่ย วันนี้เราจะมาเล่นโหมด 4v4 จัดอันดับนะครับ ก็ผมไม่ได้เล่นมา2 เดือนแล้ว แล้ววอร์มฝีมือก็เมื่อคืนเอง ก็งั้นเราไปเริ่มกันเลยละกันไปปู เอาละครับมาแล้ว ผมจะกลับมาเป็นราชาลูกซองควงกับ ราชา ไม่ใช่ ผมจะกลับมาเป็นราชารีเสิร์ชกับราชา ลูกซองทั้งหลาย และทุกปืนใช่ ผมจะกลับมายิงหัวอีกครั้ง แต่ว่าต้องฝึกกัน <laughs> โชคดีครับ ผมเป็นแค่ตัวล่อครับ อย่าสนใจผมเยอะ ใจ ทุกคนอาจจะงงนะครับว่าผมมีคนตัดต่อหรือเปล่า ผมขอตอบไว้ตรงนี้นะครับ ว่าผมไม่มีผมตัดเอง แล้วก็ สาเหตุที่ผมเลิกเล่น Free Fire นะครับ เดี๋ยวผมจะบอก คือมันจะมีตัวละครหนึ่งในเกม Free Fire นั่นก็คือโรนัลโดใช่ไหมครับ คือผมไม่ชอบโรนัลโดก็เพราะว่า คือเวลาเราไปใกล้ๆมันอะแล้วเรายิงมันตายอยู่แล้วใช่ไหม คือบางทีคนอะเขากดแบบกด barrier ใช่ไหม แล้วเลือดมันจะตายแล้วมันก็แบบยิงเราตาย มันไม่ตายมันอยู่ใน barrier คือนี่แหละสาเหตุที่ผมเลิกเล่น คือแบบ หลายครั้งแล้วอะ ผมก็เลยเลิกเล่นไปเลย เพราะว่าเมื่อก่อน ROV ผมติดมากใช่ไหม มันก็ดันเป็นแบบโอ้โหมีคนโหดกว่าเราเราก็แบบเลิกเล่นไงเราเป็นตัว เราแบบเป็นตัวดอลลาร์ แล้ว Free Fire ก็ว่ากลับมาเป็นเหมือนที่ผมเห็นเมื่อคืนเหมือนที่ผมเคยโดนอ่ะ คือ Free Fire เมื่อก่อนนะถ้าโรนัลโดไม่มีแบบโอ้โหเกมยังสนุกอยู่ พอโรนัลโดเข้ามาแบบ คือส่วนตัวผมไม่ได้เกลียดโรนัลโดนะส่วนตัวคือผมชอบโรนัลโดนะ แต่ว่าผมไม่ชอบบาเลีย แค่บาเลียนะโรนัล ผมขอฝากถึง พี่โรนัลโดนะครับอย่าโกรธผมนะครับถ้าอ่านภาษาถ้าพูด ถ้าฟังภาษาไทยเข้าใจอ่ะ คือผมไม่ได้เกลียดนะ ผมเกลียดเกมที่มีบาเรียแบบป้องกันตัวเองตอนผมไปไกลๆอ่ะ คือผมเกลียดแค่นี้ไม่ได้เกลียดนักกีฬาฟุตบอลนะ เพราะส่วนตัวผมก็เล่นบอลเหมือนกันนะผมก็ชอบอ่ะ กลัวว่าผมว่าเขาแล้วเขาจะมาด่าผมอ่ะโอ้เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆอยากเล่นเมื่อกี้อยากเล่นกระต่าย กระต่ายไปแยะ อยากเล่นเดี๋ยวไปช่วย เฮ้ย ไอ้นี่มันร้าย อะไรฮะ กินคนอื่นไปทั่วเองเนี่ย มาทางนี้ มาทางนี้ดิวะ ไม่เข้าใจวะฮะ ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่อย่า คือไอ้วอก็ไม่มี จะล่านะ หัวร้อน ผมโคตรหัวร้อนเลยอะครับทุกคนคือแบบ เฮ้ยนั่นทุกคนเห็นไหมบาเลียเห็นไหม ยิงกี่ทีกี่ทีมันก็ไม่แตกเฮ้ยหัวร้อน ขอโทษด้วยนะครับที่ผมแบบเสียงดัง วันนี้หัวร้อนอ่ะ ทำไงได้ บาเลีย ถ้าผมมีโรนัลโดเหมือนกันก็ไม่ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่ผมไม่มีไงผมไม่เติมแล้วผมเลิกเติมเกมแล้ว จะเก็บเงินไว้อนาคต สุดยอดเกมมิ่ง เพื่อนมันก็รีบไปเกิน รู้สึกอะไรว่าแวบเมื่อกี้ตรงนี้นี่ โอ้โห บาเรียกแล้วเหรอ โอ้โหเอาตกใจเลย กำลังดูกำลังจะยิงอยู่เลย นานงี้เลย เกมนี้เราเพแน่เลยครับทุกคน ผมจะเล่นแบบกากๆไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> ผมจะได้จริงจังแล้ว จะแพ้เดี๋ยวแพ้จริงเดี๋ยวแพ้จริงไม่ได้ไม่ได้ จะแพ้จริงไม่ได้ไม่ได้
พี่ตัดสินด้วยความสัญชาตญาณไหลเลือดปาตินในตัวพี่เลย ปาตินไม่ใช่ที่พี่เนมเลยจริงเชื่อพี่เราโหวต ไม่ใช่ที่พี่เนมแล้ว
บาเลียอีกแล้วเหรอ เนี่ยบาเลียทุกคนเห็นไหมผมเกลียดบาเลีย โคตรเกลียดเลย ไม่ได้แอมเว้ย ไม่ได้แอมเว้ย
เมื่อกี้ใครพูดสีขาวว่าสีอะไรพี่ มีใครพูด
อ้าว เพื่อนเพื่อนใจเย็นๆ อันใจไปก่อนนี่ เก่งนักหรอเก่งนักหรอ
หมั่นไส้ใครชอบโหวตออกเว้ยคือเราก็เล่นการเล่นของอันที่แท้จริงอะมันไม่มีมันนั่งหาข้อมูลกันไร้สาระจริงๆเลยไม่ว่าผมจะสงสัยสีขาวมากๆเลยผมว่าสีขาวเป็นแต่ว่าผมรีบไปสีม่วงเลย ขอข้อมูลเลยครับ
โอ้ย เดี๋ยวจัดการตรงนั้นก่อนละกัน มันอยู่ตรงไหนวะ เสียวหลังเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงก่อน เสียวหลัง ซ้ำมันเพื่อนขอบใจ เอ้า ขอบใจแล้วกันขโมยของก่อน เราต้องชนะ <laughs> ผมจะเล่นแค่2เกมนะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกโคตรปวดหัวเลยล่ะ ปวดหัวมากเลยตอนนี้ แค่2เกมพอนะครับดูผมรู้สึกแบบไม่ไหวแล้ว ถ้าผมเล่นอีกหน่อยผมว่า ผมน่าจะแบบสลบไปเลยนะ
วิ่งเร็วเต็มเลยนะใครเป็น impostor ก็บอกเลยนะให้เวลา3 นาทีในการฆ่าคนให้หมด
เย้ ตัวหนึ่งโดนระเบิดเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย ตัวหนึ่งโดนระเบิดเรียบร้อยครับทุกคน การมีระเบิดก็ถือว่าเรามีอำนาจครับ ผมกลับมาคือผมรู้สึกเบื่อ Free Fire เหมือนกันนะเนี่ย ที่แบบมีโรนัลโด แล้วใช้บาเรียนี่ผมเบื่อมากเลยอะ ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็เม้นมาแล้วกันนะครับ ยกเว้นแบบ เกมที่แบบต้องเติมผมไม่เล่นนะ เกมพวกการพนันอะไรพวกนี้ผมไม่เล่นเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะ แม้ในอนาคตผมอาจจะไม่ได้เล่นก็ได้ อาจจะไม่เล่นเกมเลยก็ได้ ขโมยเลือดแล้วก็เวน
ใช้เวลาไป2 นาทีนะสนุกกว่าพี่ขออีกเกมได้ไหม
เพื่อนร้านหมดเลยอะ ผมไม่ได้ฆ่าเลยเนี่ย ตายวงหรือเปล่า ผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับ ไม่ตายวงนี่หว่า เฮ้ย เห็นแล้ว เว็บเว็บ
จับเวลาใครจับเวลาบ้าง 41 วิ
เป็นตัวรอดก็เป็นอย่างนี้แหละ โดนเพื่อนแย่ง เราไปเกมต่อไปเลยกันเลยนะครับทุกคน ไป ทุกคนเกมต่อไปมาละ ดีที่ซื้อปืนทันนั่นแหละ ผมดู YouTube อยู่ ดู YouTube ไปเล่นเกมไป เดี๋ยวผมก็จะนอนพักแล้ว
ทำไมเวลา2 นาทีมันรู้สึกนานจังวะ ทำไม2 นาทีเลย
อะไร หนีไปไหน ดูมันไปแล้วมันไปแล้วไปไหนหรอ น้องสาว ไปไหนหรอ มีโอกาสปั่นสาวละ ผมคือราชาดีเซิร์ต
เขาเรียกว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดจะเป็นน้องละเอา10
ดีเซิร์ต
8 7 6 5 4 3 2 1หมดแล้ว
นานี่ ถ้าเป็นผมซื้อไอโวไม่ได้มาเมื่อกี้ ยุบ
ใช่
รู้ว่าซื้อได้
ตั้งแต่เดินผ่านไปหลายรอบมาก
อะไรอะไร ห้าวพี่บ่าว พี่บ่าวชุดแดง ตัวอะไรวะน่ะ อะไร อะไรตรงนั้นอะอะไรตรงนั้นอะ อะไรหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียว เสียว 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 ยังมันจะไปหาเพื่อนมันได้ไหม ออกมา เจ็บเจ็บผมดักเลยผมดักเลย ผมดักเลย ผมดักเลยครับทุกคน จบครับทุกคน <laughs> โคตรฮาเลย
รางวัลนะคะ Top Creator มาโหต้องโชว์เลยเพราะว่าคลิปเมื่อกี้นะคะอาจจะโชว์ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ อันนี้เขาบอกว่า ถ้าได้เป็นผู้โชคดีนะคะหนึ่งใน10อันดับ creator ยอดนิยมนะคะนี่ใครที่เป็นครอบครัวจีนะคะก็บอกเลยว่าพวกเราได้รับรางวัล
โอ้รู้สึกมึนหัวแล้วตอนนี้ ไม่เป็นไรอีก2เกมเท่านั้นอดทนไว้สัตว์ ฉันอดทนไว้สัน กู มีของหนักมาว่ะทุกคน อันแน่ของหนักอะไรวะ W ปะ ผมไม่ยอมออกไปเพราะว่ารู้สึกเสียวๆหัวยังไงยังไงไม่รู้ ฮะ นานี่ เพื่อนใจเย็นๆให้เราช่วยไหม เรียบร้อยเพื่อตู ใจเย็นเพื่อนเรามาแล้วเพื่อน เราเชื่อว่านายรอด อยู่ไหนครับหมอวะ นานี่ ไม่มีตรงนี้ ไม่มีคนออกมาเลยครับทุกคน แกไปทำไมอยากมา นั่นไงแตกไปหนึ่ง เกมค้างเกมมิ่ง เกมแหลกมากเลย
เพราะว่ากติกาในวันนี้นะคะก็คือทุกคนห้าม spoil เด็ดขาดนะคะผม ทั้งในช่องแชทและทั้งเพื่อนกันเองด้วย ถ้าเพื่อนกันเองแบบ spoil กันเองคือตีนะคะตีกันเพียวๆนะ อ๋อได้ดีไหมล่ะ อยากไปออนไลน์เป็นของพี่แฟนค่ะอุ้ยมีสิทธิ์ไหม ได้ โอเคโอเคปาถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับผม
โอ้ยเกมใครทักมาเนี่ย นี่เน่นี่นี่ ก่อนย้อน เกมสุดท้าย
พี่ไม้เป็น
คือเวลาผมเล่นนะครับทุกคนมันจะไม่แหลกแบบนี้คือแบบ เวลาคนทักมาคือแบบ มันจะไม่ขึ้นแชทข้างๆนะคือมันจะแหลก สิ่งนี้แหละที่ทำให้ผมหัวร้อน หัวร้อนมากเลย เกมสุดท้ายแล้ว ออกมาจับตู จับตูบ เงี้ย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  งั้น อยู่ไหนวะ หน้านี้ เฮ้ย เสียงแบบนี้มันคุ้นๆ คือแบบ มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น เงา เป็นไงบ้างวะตรงนั้นอะ โอ้ยเกมจะเล็ดบ้าบอเลยขนาดนี้ เฮ้ยจะลืมกันทำไม ดูเพื่อน ยิงมันจะตายแล้ว ครับ เราอาจจะทำคลิปแบบแนวสนุกสนุกสนุก ไม่ก็ผมอาจจะบิน เดี๋ยวดูกัน อยู่ไหนล่ะ งัดตังงัดตัง อยู่ไหนกันน่ะ เฮ้ย มันหายไปแบบนี้ ไม่หายแล้วแหละ โอ้โห โอ้ มึงนะมึง มันไส้ ออกไป โอ้ ระเบิด พอชีน่านี่เอาใหญ่เลยเนาะเอาระเบิดมาปาเลย โอ้ย เพื่อนเอ้ย เล่นเป็นไหมฮะ เราเล่นแชร์ไหม ผมรู้สึกว่าอาจจะมีพลังบางงาน อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ อันแน่ ฮะ ยังไม่ได้แอมหรอกน้องสาว เพื่อน ไอตัวผู้หญิง โอ้ลูก โอ้อย่างชอบเลยเบอร์2ไอเบอร์3ชอบมากเลยครับทุกคนดู มัน มึงเห็นตูเป็นตัวอะไรฮะ นั่นไงโง่ ขอด่าหน่อยเถอะ เพื่อน ช่วยกูกัน พอสาวชุบได้พอตูชุบไม่ได้อย่างว่า โอลาน พี่น้องเอ้ย ดูมันเล่น โอ้โหหัว ไม่ต้องมาแอคเลย คือแบบปวดหัวแล้วทุกคนขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลย โอ้ ไปกินยาแป๊บนึง กินยาปุ๊บจะได้นอน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปละบ๊ายบาย